ก็ สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่องแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้นะครับสมาชิกนะก็สำหรับคลิปนี้นะครับมาส่งท้ายกัน ครับสมาชิกนะส่งท้ายกันด้วยชุดฟันธงเลย10หน่วยบนนะครับ ส่งท้ายนะสมาชิกนะ ส่งท้ายกัน สูตรนี้ผมใช้จริงนะฮะ10หน่วยบนผมนำ สูตรที่1กับสูตรที่2นะฮะมาชนกันให้มันชนกันทุกงวด นะสมาชิกนะ เดี๋ยวผมจะมาไล่แล้วก็วงกลมให้ดูว่ามันชนกันทุกงวดชนกันแล้วมันก็มาด้วยงวดที่จะถึงนี้ชนกันอีก นะชนกันแล้วผมก็ใช้จริงอีกแล้วก็เป็นตัวเด่น นะในเลข3ตัวบนด้วยผมให้เด่นวิ่งงวดนี้ก็คือชนกัน2สูตรนี้ด้วย ก็ดูให้มันจบนะครับสมาชิกนะเดี๋ยวผมมีวิธีคิดวิธีทำอันนี้ผมมาเน้นย้ำที่10หน่วยบนให้คือฟันธงตัวเดียวตัวนี้เลยฮะใครไม่ดูคลิปนี้ก็ นะครับก็ ถือว่าพลาดนะฮะส่งท้ายให้นะผมบอกว่าผมจะมาฟันเน้นๆที่10หน่วยบนให้นะฮะก็คือ2ชุดนี้2สูตรนี้นำ มาประกบคู่ชุดกันนะครับ ก่อนอื่นนะสมาชิกนะก่อนที่จะเข้าไปดูสูตรผมก็ขอฝากช่องผมไว้ด้วยนะช่องแอดทร นักคำนวณฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมนะครับแอดทอนได้ทำสูตรดีๆมาแจกจ่ายสมาชิกด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่ท่านจะได้รับการแจ้งเตือนนะครับเกี่ยวกับคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงต่อไปด้วยนะครับสมาชิกนะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น นะครับทุกๆข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะทุกๆข้อมูลนะครับผมให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นครับ ให้สมาชิกแยกแยะวิเคราะห์ด้วยตัวของสมาชิกเองนะครับ ผมนะครับ ให้ไว้เพื่อเป็นแนวทาง ขึ้นอยู่กับตัวของสมาชิกนะครับจะชอบหรือไม่ชอบ นะครับถ้าไม่ชอบมองผ่านๆไปได้เลยถ้าชอบก็นำไปพิจารณาเอาเองนะครับถูกผิดก็ไม่ว่ากันนะสมาชิกนะ มาฟันธงนะ10หน่วยบนชนกัน2สูตรใช้จริง บอก2สูตรนี้บอกเด็ดๆเลยนะฮะสมาชิกนะ มาดูนะ สูตรที่1นะฮะเลข2ตัวมา1ตัวสูตรที่2เลข2ตัวมา1ตัวนะครับ10หน่วยบนไม่เกี่ยวกับหลักร้อยนะสมาชิกนะงวดแรกสูตรแรกได้1กับ4สูตรที่2ได้1กับ3ชนกันที่เลข1นะสมาชิกนะผลออก618นะครับตัวชนนะฮะสมาชิกนะตัวชน นะลันลามาแล้วนะฮะ ที่ งวดแรกถูก นะ สำหรับสูตรนี้ผมหมายมั่นปั้นมือนะครับเพื่อมาส่งท้ายให้กับสมาชิกนะครับใครที่ นะ นะครับ ใครที่อยากจะ <coughs> วัดดวง นะครับกับกองสลากมาดูคลิปนี้แล้วก็สูตรนี้นำไปวัดดวงได้เลยนะสมาชิกนะผมมั่นใจ สองสูตรนี้นำมาชนกันนะไม่น่าจะพลาดนะ งวดนี้ครับ ถูกเป็นงวดที่1นะตามสูตร เอามาต่อกันงวดที่2นะ สูตรนะฮะ10หน่วยบนสูตรที่1ได้1กับ4สูตรที่2ได้1กับ3เหมือนกันเลยสูตรที่งวดแรกนี้กับงวดที่2เหมือนกันดอก9 1 9ก็เลข1ครับก็มาตามสูตรนะแล้วก็มา หลัก10บนนะฮะเนี่ยเหมือนกันกับงวดแรกเลยนะสมาชิกนะ ก็ถูกเป็นงวดที่2นะครับถูกงวดที่2ตามสูตร นะครับ ถูกเป็นงวดที่2ตามสูตร มาต่อกันงวดที่3นะครับสมาชิกนะงวดที่3สูตรนะฮะ10หน่วยบนสูตรที่1นะฮะได้9กับ2สูตรที่2ได้0กับ2มันชนกันที่เลข2นะฮะ2สูตรนี้พอดอก6 4 2เลข2นะก็มาที่ หลักหน่วยบนนะฮะมาที่หลักหน่วยบนก็คือเลข2นี่ฮะตำแหน่งหลักหน่วยบน ครับถูกเป็นงวดที่2นะครับสมาชิกนะตามสูตรถูกเป็นงวดที่2ครับถูกเป็นงวดที่2มาต่อกันนะฮะ งวดที่4นะงวดที่4สูตร10หน่วยบนสูตรแรกได้9กับ2สูตรที่2ได้0กับ2อยู่ นี่สูตรที่1กับสูตรงวดที่1กับงวดที่2เลขเหมือนกันงวดที่2กับเลขที่งวดที่3กับงวดที่4นี้เลขเหมือนกันนะงวดนี้ชนกันที่เลข2เหมือนเดิมนะก็ดอก0 1 2ครับ ก็เลข2นะครับ ตัวชนนะครับก็มา ชนมาชนมาสำหรับสูตรนี้นะฮะ ผมต้องบอกว่าผมมั่นใจนะฮะมั่นใจแต่จะมาหรือเปล่าอันนี้ก็ แล้วแต่สมาชิกจะชอบนะครับ ถ้า บุญมานะครับวาสนามีนะสมาชิกนะ ก็ ผมหวังว่านะฮะก็คงจะมาตามที่สูตรที่ผมคำนวณนะครับ เอางวดที่5นะสูตรแรกได้เลข3กับเลข6สูตรที่2ได้เลข6กับเลข8นะฮะก็ดอก1 9 6มันชนกันที่เลข6เนี่ย มันชนกันทุกงวดนะสองสูตรนี้ ครับ ก็มาที่เลข6 5งวดนี้ ที่หลัก หน่วยบน นะครับ ใครไม่ดูสู่งวดคลิปสุดท้ายส่งท้ายนี้ก็ ทำไมผมไม่รู้ผมมั่นใจนะฮะ สูตรเนี้ยผมมั่นใจ2สูตรเนี้ย นะเพราะมันผมเอาไปเป็นเด่นวิ่ง บนให้สมาชิกไปเรียบร้อยแล้วสำหรับชุดสรุปผมก็นำมาจากชุดนี้เหมือนกัน งวดที่6นะครับงวดที่6สูตร แรกได้เลข7กับเลข0สูตรที่2ได้เลข7กับเลข9นะครับผลออก807นะครับผลออก807มันชนกันที่เลข7นี่ฮะ เลข7ก็มาที่ ฮะ หลัก หน่วยบนนะฮะ มาที่หลักหน่วยบนมันแถมมาสูตรแรกนี่แถมมาเลยนะฮะ ที่10หน่วยบนเลยมา2ตัวเลยนะเฉพาะสูตรแรกนะครับ แต่เลขชนอะเลข7อะมาแน่นอนเพราะมันตัวชนนะครับ ก็มันออก07นี่ฮะ ก็มาเลย07นะครับ07ที่10หน่วยบนนะถูกเป็นงวดที่6นะถูกงวดที่6ตามสูตร นะครับ มาต่อกันงวดที่ผ่านมานะครับงวดที่ผ่านมาสูตรที่1นะฮะได้เลข7กับเลข0สูตรที่2ได้5กับเลข7นะฮะได้5กับ7ครับ ก็ ผลออก417นะฮะมันชนกันที่เลข7อีกนะสมาชิกนะชนกันที่เลข7ก็มาที่ตัวชนนะฮะเลข7ครับมาที่ตัวชน นะครับ มาที่ตัวชน ที่หลักหน่วย ส่วนมากจะมาที่หลักหน่วย เนี่ย มาหลักหน่วยก็1 2 3 4 5 5งวดแล้วนะมาหลักหน่วย มาหลักหน่วยบนนะอันนี้งวดที่7นะครับสมาชิกนะงวดที่7มา10หน่วยบนเท่านั้นนะครับ10หน่วยบนเท่านั้น ใครที่ชื่นชอบเอางวดนี้ชนกันตัวไหนมันชนกันอีกนะสมาชิกเหมือน ที่ผมได้เกิดตอนหัวคลิปไปแล้วนะฮะงวดนี้ ชนกันตัวไหนเอาไปดูวิธีทำกัน นี่ฮะ ครับ ผมค่อนข้างมั่นใจนะฮะสมาชิกนะทีนี้สมาชิกดูชุดสรุปผมแล้วคงจะรู้ว่าผม เน้น เด่นวิ่งบนให้ตัวไหนนะสมาชิกนะ มาดูสูตรที่1ก่อนกันก่อนวิธีทำนะฮะ นำหลักแสนบวกกัน3ครั้งแล้วก็มาบวกหลักร้อยบนอีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยล่างอีก1ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวหน้าครั้งที่1อีก2ครั้งแล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่1อีก1ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2 2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลัก10เลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก2ครั้ง แล้วก็มาบวกหลักหน่วยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งได้เท่าไหร่ไปบวกเลข4คงที่อันนี้สูตรที่1นะครับที่10โดยบน2ตัวมา1ตัว9 9เป็น8 8บวก9ได้7 7บวก4ได้1 1บวก1ได้2 2บวก7ได้9 9บวก7ได้6 6บวก2ได้8 8 8บวก5ฮะ8บวก5ได้3นะ3บวก5ได้8 8บวก4ได้2 2บวก4ได้6 6บวก2 6บวก2ได้8นะ8บวก4ลงท้ายด้วยเลข2เป็นตำแหน่งแรกที่10หน่วยบนสูตรที่1 2บวกเพิ่มไป3แต้มไปได้เลข5สูตรที่1ได้2กับ5นะสมาชิกนะที่10หน่วยบนมาดูสูตรที่2สูตรที่2วิธีทำนะฮะนำหลัก10เลข3ตัวหน้าครั้งที่1 1ครั้งมาบวกหลักร้อยเลข3ตัวท้ายครั้งที่2อีก1ครั้งอันนี้บวกกัน2ตำแหน่งบวกกัน2ตำแหน่งได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยไม่มีบวกคงที่สำหรับสูตรที่2นะ8บวก5ได้3ก็วางเลข3ไว้เลยที่ตำแหน่งแรก3บวกเพิ่มไป2แต้มก็ได้เลข5งวดนี้ นะครับ สูตรที่1ได้2กับ5สูตรที่2ได้3กับ5ชนกันที่เลข5ผมว่ามีเลข5นะฮะที่หลักร้อยสิบหน่วยบนงวดนี้นะครับ สมาชิกนะอ่ะสมาชิกไปย้อนดูนะชุดสรุปผมได้ นะที่มันติดเลข5ตัวไหนแล้วก็เด่น นะเด่นผมฟันธงให้วิ่ง5นะครับกับ2นะฮะ5กับ2นะก็จะเน้นไปที่เลข5ก็แล้วกันเพราะสูตรนี้ชนกันที่เลข5สำหรับชุดสรุปบนผมมีเลข5แน่นอนงวดนี้แต่ไม่รู้ว่า5อะไรนะฮะตามสูตรนะครับ อ่ะสมาชิกแคปสูตรไว้ได้เลยใครที่ชื่นชอบวิธีคิดวิธีทำ ชนกันที่เลข5นะครับ อ่ะ ไปเขียนได้เลยนะเขียนใส่ไป ส่งท้าย นะครับสูตรที่1นะได้เลข2กับเลข5นะสมาชิกนะ2กับ5นะ สูตรที่2นะครับได้เลขนะเลขอะไรฮะ เลข3กับเลข5ครับ3กับเลข5สมาชิก ครับ ชุดฟันธงนะ10หน่วยบนนะสมาชิกนะชุดฟันธง10หน่วยบน ชนกันที่เลข5สมาชิกงวดนี้นะ ครับมาไม่มาเดี๋ยวรู้เรื่องพรุ่งนี้ นะครับ2กับ5 3กับ5สูตรแรก2กับ5สูตรที่2 3กับ5ชนกันที่เลข5จะมาหรือเปล่านะ ทุกงวดนี้ชนกันออกมาหมดนะงวดที่จะถึงนี้ชนกันที่เลข5จะมาไหมอ้าวรอลุ้นกันแบบเยี่ยวเหนียวเลยนะสมาชิกนะ <laughs> นะครับ พรุ่งนี้ครับก็หวังว่านะสมาชิกที่ติดตามช่องของแอดทร นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ก็คงจะขอให้ ขอให้สมาชิกนะครับ เฮงๆนะฮะกับหวยที่ผมให้ผมฟันเน้นที่เลข5ฮะ นะครับที่10หน่วยบนนะครับสมาชิกนะที่10หน่วยบนนะครับเน้นไปที่ นะเลข5นะตัวชนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะพรุ่งนี้ขอให้สมาชิกร่ำๆรวยๆเฮงๆปังๆ ถ้าเรามีบุญวาสนาร่วมกันนะฮะ ผมก็หวังว่าหวยที่ผมให้ นะครับคงจะไปตรงกับกองสลากออกรางวัลนะครับเพื่อจะได้ให้สมาชิกนะครับ เฮงๆปังๆนะครับผิดถูกยังไงก็กราบขอโทษขออภัยพรุ่งนี้นะครับ งดลงสูตร1วันรอลุ้นอย่างเดียวนะฮะเฮงๆปังๆครับสมาชิกสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ